สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง นางปัญจปาปา หญิงอัปลักษณ์ที่ได้เป็นมเหสีของพระราชา 2 พระองค์ในเวลาเดียวกัน นางปัญจปาปา ผู้มีบาป5ประการ เป็นหญิงขี้เหร่ มีอวัยวะทั้ง5ประการคือ มือ เท้า ปาก ตา และจมูก บิดเบี้ยว น่าเกลียด ที่เป็นเช่นนี้เพราะในอดีตชาติ พลาดพลั้งไปทำกิริยาที่ไม่สุภาพต่อผู้ทรงศีล เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ได้เสด็จออกบิณฑบาตดินเหนียว เพื่อจะนำไปฉาบทากุฏิเสนาสนะ ซึ่งมีรูโหว่ ท่านจึงได้ออกบิณฑบาตผ่านมาหลายแห่ง ก็ยังไม่พบดินเหนียวสักแห่ง จนกระทั่งได้ผ่านมายังบ้านหญิงสาวผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังรวบรวมดินเหนียวและขยำดินเหนียวอยู่ เพื่อจะนำเอาไปใช้ในงานที่เรือนของตนอยู่พอดี เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นดังนั้น ท่านก็ได้เข้าไปหา พร้อมแสดงกิริยาขอบิณฑบาตดินเหนียว เนื่องจากอุปนิสัยดั้งเดิมของหญิงสาวคนนี้ เป็นคนอารมณ์ร้อน มีโทสะมาก เมื่อเห็นพระเดินมาก็รู้สึกไม่พอใจ แต่เมื่อถูกขอก็ขัดไม่ได้ จึงถวายท่านไปแต่ ในเวลาถวาย แทนที่จะให้ได้ ถวายดีๆ กลับเอาก้อนดินเหนียวทุ่มใส่ลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างแรง พร้อมแสดงกิริยาหงุดหงิด ฉุนเฉียว ทำท่าค้อนท่าน ลมหายใจก็ฟืดฟาด แถมยังกระทืบเท้าต่อหน้าท่านด้วย อันหนึ่ง ด้วยบาปกรรมใดๆก็ตาม หากได้ทำกับผู้ทรงศีลมากเท่าใด ผลของบาปกรรมนั้นยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ในที่นี้นางปัญจปาปาได้กระทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเป็นกรรมที่แรงมาก ขอเชิญติดตามรับฟังพุทธประวัติเรื่อง นางปัญจปาปา หญิงอัปลักษณ์ที่ได้เป็นมเหสีของพระราชาสองพระองค์ในเวลาเดียวกันค่ะ ด้วยอกุศลกรรมที่ส่งผลให้นางปัญจปาปาเป็นหญิงอัปลักษณ์ แต่กุศลกรรมที่นางสร้างไว้ในครั้งนี้ก็มี จึงทำให้พระราชาสองพระองค์ สองเมือง แย่งชิงนางเป็นพระอัครมเหสี ทำไมหญิงอัปลักษณ์นางนี้จึงได้ครองหัวใจของพระราชาสองพระองค์ในเวลาเดียวกัน ในอดีตกาลนานมาแล้ว ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลก เป็นช่องว่างจากพระพุทธศาสนา แต่ยุคนั้นยังมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ขณะนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ กุฏิของท่านที่อาศัยอยู่มีรูโหว่ ท่านจึงออกแสวงหาดินเหนียว เพื่อจะนำไปอุดช่องโหว่กุฏิของท่าน เมื่อท่านผ่านมาเห็นนางกุมารีนางหนึ่ง กำลังรวบรวมและขยำดินเหนียวอยู่ ท่านจึงถือบาตรตรงไปหานางกุมารีนั้น เพื่อขอบิณฑบาตดินเหนียวใส่บาตรมาสักก้อน นางกุมารีนางนั้นพอมองเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว แต่ทำเป็นไม่สนใจ ยังขยำดินเหนียวต่อไป ชำเลืองมองอีกที พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ยังอุ้มบาตรอยู่นั่นแล ไม่มีทีท่าว่าจะไปไหน นางกุมารีเห็นดังนั้น ก็โกรธ คิดว่าสมณะพวกนี้ ตอนเช้าก็เที่ยวเดินขอข้าวชาวบ้าน ชาวเมือง กินยังไม่พอ ตัวเรานี้สู้อุตส่าห์ไปขนดินเหนียว หอบหิ้วมานั่งขยำ กว่าจะได้ที่ก็ต้องขยำแทบมืองอเท้างอ สมณะนี้กลับมายืนเฝ้าจะขอดินที่เราขยำดีแล้วไปอีก ช่างไม่รู้จักไปหาเองเอาเสียเลย คิดได้ดังนั้นก็ค้อนควัก เชิดจมูก ปากบ่นอุบอิบพึมพำ เพื่อจะให้พระปัจเจกพุทธเจ้าล่วงรู้ อาการว่านางไม่เต็มใจจะให้ จะได้ไปเสีย ฝ่ายพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มีความเมตตา อยากจะให้ อยากจะโปรดนางกุมารีให้ได้ทำบุญ จึงแสร้งทำเป็นไม่ทราบอาการของนาง ยืนนิ่ง เปิดบาตรรอการรับบริจาคจากนางกุมารีคนนี้ต่อไป นางกุมารีเห็นดังนั้นก็คิดว่า ชรอยสมณะองค์นี้ ถ้าไม่ได้อะไรคงจะไม่ไปเป็นแน่ นางจึงโกรธกระฟัดกระเฟียด ปั้นดินได้ก้อนหนึ่ง ก็โยนใส่บาตรโดยไม่เคารพ แล้วกล่าวกับพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า อ้าว เอาไป พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อได้ดินเหนียวแล้ว จึงให้ศีลให้พรแก่นาง แล้วนำก้อนดินเหนียวไปฉาบทา อุดช่องโหว่ที่ฝากุฏิเรียบเนียน เพื่อกันฝนดังเดิม การต่อมาเมื่อนางกุมารีนางนี้สิ้นชีวิตไปแล้ว ได้ไปเกิดในตระกูลยากจน แถมกลับมีรูปร่างหน้าตาไม่สวยงาม ขี้ริ้ว ขี้เหร่ สุดจะพรรณนา มีอวัยวะทั้ง5ประการคือ มือ เท้า ปาก และจมูกบิดเบี้ยว น่าเกลียด ชาวบ้านจึงขนานนามนางว่า ปัญจปาปา มีความหมายว่า หญิงที่อัปลักษณ์5ประการ เรียกว่าไม่มีสิทธิ์จะไปวัด แต่ประหลาด นางกลับมีผิวพรรณละเอียดมาก แถมมีสัมผัสเป็นทิพย์ คือถ้าชายใดมาแตะต้องตัวนาง จะรู้สึกซาบซ่านอย่างบอกไม่ถูก แต่น่าเสียดาย หากในวันนั้น นางได้ดินเหนียวถวายพระคุณเจ้าด้วยความเคารพ ผลบุญจะทำให้นางมีความสมบูรณ์ด้วยความงาม5อย่าง แทนบาป5อย่าง นี่ก็เป็นเพราะผลกรรมของความเป็นผู้มีโทสะจริตนั่นเอง ท่านทั้งหลาย การทำบุญนั้นควรถึงพร้อมด้วย3ขณะ คือตั้งแต่คิด จะทำบุญ ขณะทำบุญ และหลังจากทำบุญไปแล้ว มีจิตใจผ่องใส อิ่มใจ สดชื่น จึงเรียกว่าบุญถึงพร้อม3ขณะ บุญชนิดนี้จึงจะมีกำลังในการส่งผล ด้วยอานิสงส์ในการถวายดินเหนียวก้อนนั้น แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็มีผลอันยิ่งใหญ่คือ ทำให้ร่างกายผิวพรรณของนางนั้น กลับมีความนุ่มเนียน เรียบรื่นน่าสัมผัส เปรียบประดุจสัมผัสอันเป็นทิพย์ของนางฟ้านางสวรรค์ ใครถูกต้องตัวนางจะติดใจ ไม่สามารถตัดใจจากนางได้ ด้วยผลบุญที่นางได้ถวายดินเหนียว แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ทำให้นางได้กลายเป็นมเหสีของพระราชาถึงสองพระองค์ คือ พระเจ้าพกะและพระเจ้าทีปาวาริกะ การที่นางปัญจปาปาได้เป็นมเหสีของพระราชาองค์แรก หรือพระเจ้าพกะ เนื่องจาก พระเจ้าพกะ ทรงออกล่าสัตว์ และกำลังจะกลับเข้าเมือง จึงได้แวะเข้าไปพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วยืนทอดพระเนตรดูเด็กเล็กๆเล่นซ่อนหากันอยู่ นางปัญจปาปาได้กำลังเล่นกับเด็กๆอยู่ ซึ่งปิดตา ควานหาเพื่อนๆที่หลบซ่อน และได้ไปคว้าเอาพระกรของพระเจ้าพกะเข้า จึงร้องว่า จับตัวได้แล้ว พอเปิดตารู้ว่าเป็นอะไร นางจึงรีบวิ่งหนีไป พระเจ้าพกะ ผู้ทรงถูกนางปัญจปาปาจับพระกร ทรงรู้สึกซาบซ่านทั่วสารพางกาย ทรงประหลาดพระทัย มากกว่าหญิงคนนี้ว่าช่างมีสัมผัสอันเป็นทิพย์ ทำให้พระองค์เกิดความหลงใหลอะไรปานนั้น จึงทรงถามไถ่ พวกเด็กๆว่า นางเป็นใคร อยู่เรือนไหน พระเจ้าพกะเมื่อทรงทราบ จึงเสด็จไปทูลขอลูกสาวจากพ่อแม่ของนางปัญจปาปา พ่อแม่ของนางปัญจปาปานึกไม่ถึงว่า ลูกสาวซึ่งขี้ริ้วขี้เหร่ จะเป็นที่สนใจของชายหนุ่มรุ่นใหญ่ มีท่าทางภูมิฐานเช่นนี้ จึงรีบตกปากรับคำอย่างง่ายดาย พระเจ้าพกะ พระราชา ได้อยู่กับนางมาในเวลากลางคืน รุ่งเช้าก็หายไป โดยอ้างว่าไปทำงานข้างนอก ตอนเย็นก็กลับมา เหตุการณ์ก็ดำเนินไปสักระยะหนึ่ง พระเจ้าพกะทรงคิดที่จะหาทางนำนางปัญจปาปา เข้าไปในพระราชวัง แต่เกรงว่าจะได้รับการคัดค้านจากเหล่าเสนาอำมาตย์ เนื่องจากความขี้เหร่ของนางปัญจปาปา ซึ่งจะมาแต่งตั้งเป็นมเหสี เมื่อใครรู้เข้า ก็คงจะหัวเราะเยาะในใจ ในคืนวันหนึ่ง พระเจ้าพกะ พระราชาได้พระราชทานปิ่นมณีให้กับนางปัญจปาปา ในวันรุ่งเช้าก็หายไปตามเดิม พอตอนกลางวันมีตำรวจจากสำนักพระราชวังมาค้นสิ่งของมีค่า โดยอ้างว่ามีโจรขโมยมาจากพระราชวัง ค้นไปค้นมาไปพบปิ่นมณีเข้า จึงจับนางปัญจปาปาพร้อมพ่อแม่ไปชำระคดีความ นางปัญจปาปา กล่าวว่า นางมิได้ขโมยปิ่นมณีนี้ สามีของนางให้มา เมื่อถามว่าสามีคือใคร อยู่ที่ไหน นางปัญจปาปาบอกแต่ว่าไม่ทราบ ทราบแต่ว่าเขามาในเวลากลางคืน เวลาเช้าก็หายไป แต่ถ้าจับได้ โดยได้จับแขนของเขา จะรู้ทันทีว่าเป็นใคร จากนั้นก็เกิดมีการพิสูจน์กันขึ้น คือได้มีการขึงผ้าม่าน แล้วนำชายหนุ่ม ทั้งหนุ่มทั้งแก่ มายื่นแขนเข้าไปให้นางจับอยู่นอกม่าน ผู้ที่ถูกนางปัญจปาปาจับ ก็จะเกิดความซาบซ่านทั้งทรวงไปตามๆกัน แต่นางปัญจปาปาบอกว่าไม่ใช่สามีของนางสักคน พระเจ้าพกะพระราชา ทรงคิดในพระทัยว่า หรือจะเป็นเรา ว่าแล้วก็ยื่นพระหัตถ์ผ่านผ้าม่าน ให้นางปัญจปาปาจับ ทันใดนั้นนางปัญจปาปาก็ร้องว่า ใช่แล้วคนนี้คือผัวของข้าพเจ้า ความจริงก็เลยปรากฏขึ้น ต่อมานางปัญจปาปาได้ถูกนำตัวเข้าไปในพระราชวัง ได้รับการอภิเษกให้เป็นมเหสีลำดับท้ายๆ แต่ก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพกะมาก ทรงโปรดปรานจนกระทั่ง พระเจ้าพกะ พระราชาไม่ทรงเหลียวแลมเหสีองค์อื่นเลย ต่อมามีมเหสีองค์อื่นๆ เกิดความอิจฉาริษยา ใส่ร้ายนางปัญจปาปาว่า นางอัปลักษณ์ดังนี้คงเป็นยักษ์เป็นมาร และปลอมตัวเข้ามา พระเจ้าพกะพระราชาทรงหลงเชื่อ จึงจับนางปัญจปาปา ใส่เรือลอยน้ำไป นางปัญจปาปาจึงลอยไปกับเรือนั้น จนกระทั่งไปเจอกับพระราชาองค์ที่สอง ซึ่งกำลังประพาสท่องเที่ยวอยู่ พระราชาองค์นี้มีพระนามว่า พระเจ้าทีปาวาริกะ นางปัญจปาปาจึงได้ร้องบอกว่า นางคือมเหสีของพระเจ้าพกะ แล้วนางปัญจปาปาจึงออกอุบายให้พระเจ้าทีปาวาริกะ ฉุดนางขึ้นจากเรือ เมื่อสัมมือสัมผัสกับมือ พระเจ้าทีปาวาริกะ ก็เกิดความหลงไหลในสัมผัสของนางอีก พอนาง เมื่อฉะนั้นพระองค์ก็เลยพานางเข้าไปแต่งตั้งเป็นมเหสี เพราะติดใจในสัมผัสของนาง ฝ่ายพระเจ้าพกะ พระราชาองค์แรก กลับหวนคิดถึงนางปัญจปาปาอีก จนไม่เป็นอันกินอันนอน ต่อมาได้สืบได้ข่าวว่า นางปัญจปาปา ได้มาอยู่กับพระเจ้าทีปาวาริกะ จึงทรงยกกองทัพ หวังจะมาชิงเอานางปัญจปาปาคืน ในที่สุดได้สงบศึก และตกลงกันว่า จะแบ่งเวลาที่จะอยู่ร่วมกับนางปัญจปาปาหญิงอัปรักษ์ นั่นคือ นางปัญจปาปาจะอยู่กับพระเจ้าพกะพระราชาองค์ที่หนึ่งช่วงหนึ่ง แล้วจึงย้ายไปอยู่กับพระเจ้าทีปาวาริกะพระราชาองค์ที่สองอีกช่วงหนึ่ง โดยใช้เวลาเท่าๆกัน เหตุการณ์จึงสงบลง นางปัญจปาปาจึงได้เป็นมเหสีของพระราชาสองพระองค์สองเมืองด้วยประการฉนี้ สาเหตุที่นางปัญจปาปา มีอวัยวะบิดเบี้ยวอัปลักษณ์5แห่ง เพราะนางมีความโกรธ เมื่อพระเจ้าปัจเจกพุทธเจ้า มาบิณฑบาตดินเหนียว นางคิดว่าเราสู้อุตส่าห์ไปขนดินเหนียว มาขยำมืองอเท้างอ สมณะนี้กลับมาขอเอาไปเฉยๆ เพราะเหตุนี้จึงทำให้นาง มีมือและเท้างอ คด อัปลักษณ์ไม่น่าดู และก็เนื่องจากนางใช้ดวงตาควักค้อน ใช้จมูกเชิดใส่ ใช้ปากบดอุบอิบ พึมพำ ทำให้พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ยิน นางจึงมีดวงตา จมูก และปาก บิดเบี้ยว พิกล อัปลักษณ์ การทำบาปกรรมใดๆ ที่ทำกับผู้ทรงศีล โดยเฉพาะพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ บาปกรรมที่ทำยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น ซึ่งนางปัญจปาปาใส่บาตรด้วยโทสะจริต จึงเป็นกรรมที่แรงหนักมาก ฉะนั้นนางจึงมีชื่อว่าปัญจปาปา แต่ด้วยอานิสงส์การถวายดินเหนียวก้อนนั้น แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ก็มีผลอันยิ่งใหญ่แก่นางเช่นกัน คือทำให้ร่างกายผิวพรรณของนางนั้น ถึงแม้จะพิการอัปลักษณ์ แต่ก็มีความนุ่มเนียนเรียบรื่นน่าสัมผัส เปรียบประดุจสัมผัสอันเป็นทิพย์ของนางฟ้านางสวรรค์ ใครได้ถูกต้องตัวนางจะติดใจไม่สามารถตัดใจจากนางได้ อานิสงส์ด้วยผลบุญที่นางปัญจปาปาได้ถวายดินเหนียว ที่พระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้านำดินเหนียวนั้นไปประสานรอยร้าวของกุฏิจนเรียบเนียน ทำให้นางได้เป็นอัครมเหสีของพระราชาถึงสองพระองค์สองเมือง คือพระเจ้าพกะและพระเจ้าทีปาวาริกะ เพราะนางปัญจปาปาได้ทำทั้งบาปและบุญในอดีตชาติในเวลาเดียวกัน จึงได้รับผลกรรมและผลบุญพร้อมกัน แหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาพุทธประวัติเรื่อง นางปัญจปาปา หญิงอัปลักษณ์ที่ได้เป็นมเหสีของพระราชาสองพระองค์ในเวลาเดียวกัน เว็บไซต์ goodlifeupdate.com เว็บไซต์ dramajack.net.com เว็บไซต์ facebook.com เว็บไซต์ boardprojung.com เว็บไซต์ tnews.co.th ที่มาของรูปภาพ บทสรุปพุทธประวัติเรื่อง นางปัญจปาปา หญิงอัปรักษ์ที่ได้เป็นมเหสีของพระราชาสองพระองค์ในเวลาเดียวกัน ในอดีตชาตินางปัญจปาปา ได้ทำทั้งกุศล และบาปในเวลาเดียวกัน โดยทำบุญใส่บาตรดินเหนียวแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่จะนำไปฉาบกุฏิ แต่นางปัญจปาปาทำบุญด้วยโทสะจริต กระฟัดกระเฟียด โยนก้อนดินเหนียวใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าโดยไม่เคารพ ทำให้นางเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว ต้องไปเกิดในตระกูลยากจน มีหน้าตาอัปลักษณ์ คือ มือ เท้า ปาก ตา และจมูก บิดเบี้ยวน่าเกลียด เพราะผลกรรมจากการทำบุญด้วยโทสะจริต แต่มีอานิสงส์ของบุญที่มีผิวละเอียด มีสัมผัสเป็นทิพย์ เพราะทำบุญด้วยดินเหนียวที่พระปัจเจกพุทธเจ้านำไปฉาบกุฏิให้เรียบเนียน คำว่าบุญหมายถึงการชำระหรือล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใดๆ การทำบุญที่ถูกต้องจะได้ผลดีต้องทำให้บริสุทธิ์ สะอาดไม่ใช่ด้วยความโกรธ โรค หลง การทำบุญให้เกิดกุศลต้องทำด้วยความเต็มใจ บุญที่เกิดขึ้นจะเริ่มตั้งแต่คิดทำ ใจคอโปรดโปร่งแจ่มใส ไม่มีความตระหนี่ เมื่อทำแล้วก็เกิดความสุขใจ บุญก็เกิดขึ้นแล้ว ตรงกันข้ามกับบุญคือบาป เมื่อทำแล้วจิตใจหงุดหงิด หวาดระแวง พอทำแล้วก็เดือดร้อนใจ จิตใจไม่สงบสุข การทำบุญทางพุทธศาสนาทำได้3ประการคือ ทาน ศีล ภาวนา เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ การทำบุญจึงได้บุญ การทำบาปย่อมได้บาป ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ดังที่นางปัญจปาปาได้ทั้งบาปและบุญในเวลาเดียวกัน ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทุกแหล่งที่นำมาเรียบเรียงเป็นพุทธประวัติเรื่อง นางปัญจปาปา หญิงอัปรักษ์ที่ได้เป็นมเหสีของพระราชาสองพระองค์ในเวลาเดียวกัน ขออานิสงส์ที่ได้รับประโยชน์จากพุทธประวัติเรื่องนี้ จงดลบันดาลให้เจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่านประสบกับความสุขกายสุขใจ มั่งมีสีสุข ปราศจากพยันตรายและทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ในโอกาสต่อไป ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อช่วยกันเผยแพร่เรื่องราวดีๆแก่ผู้ที่สนใจเป็นกุศลและวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมพูพันทิพย์